อมรับตรงๆเลยว่าชอบเธอคนนี้ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตาฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหงลงรักเธอขอถามตรงๆเลยขอทิ่เธอได้ไหมถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้ม สักนิดหนึ่งได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่นเพราะใจทั้งใจของคนคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึง่งชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆริงลาเอ๋ยเจ้อู้เจ้าอีเจะวาวางเช่นไรชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงจริงสาวเฮ้